สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมดอกไม้นะคะ ที่หน้าบ้านคุณย่านะคะ สวยไหม เวลาช่วงนี้มันมีแดดไง ดอกไม้ออกดอกสวยมากเลย ดอกนี้ สีแดงสด ไม่รู้ชื่อนะคะ จะถ่ายให้ดู แต่มันนี้มีสองสีเลย มีสีชมพูกับสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบเขาเยอะมากเลยที่นี่ดอกใหญ่ด้วย ไม่รู้คืออะไรเหมือนใบตำลึงเลยอะ แต่ไม่ใช่ใบตำลึง เอมม่า พาชมหน่อย
กำลัง
อันนี้อะไรผึ้งเหรอเนี่ย
ไหน
<coughs> บินว่อนอยู่เนี่ย
โอ้โหโอ้โห แต่มันไม่ดอก
อันนี้ต้นอะไรอะต้น ผลไม้เหรอ ดูหญ้านะ ที่ขาวๆนี่มันเป็นดอกหญ้านะ
แต่ว่า
หญ้ามัน
ขึ้นตรงนี้
ขึ้นมา ดอกอันนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นนี่ยังส่วนน้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนดอกไม้กันวันหลัง เออนี่อันนี้มีผลไม้ด้วย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ผักอะไรผักชีฝรั่งเขาปลูกด้วย นี่ <coughs> แล้วอันนี้ลูกอะไรเนี่ย ไม่รู้ลูกอะไรเลยเนี่ย
เล็ก
นู่นก็ด้วยออกลูก
ๆไปดูฝั่งนู้นกันเถอะ
ลูกแฟสกี้เหรอใช่ไหมลูกพีชเหรอ มันเพิ่งออกลูกเนี่ยเล็กๆเขาเรียกอะไรเนี่ย เออดอกไม้เขา สีชมพูอาราม
ฝั่งนู้นก็มีน่ารัก ฝั่งนั้นก็มี
โอ้ด้านหลังมีผักเต็มเลย เหมือนผักไทยเราเลยอะที่เขาปลูก ดอกอัญชันเลยอะ แต่ว่าต้นมันใหญ่มาก ก็มันออกดอกสีนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆไม่รู้ชื่อนะคะถ่ายให้ดูเฉยๆดูฝั่งโน้นนะคะอันนี้ดูสิ ต้นดอกกุหลาบ กำลังอกพุ่ม อันนี้เหลืองมาก ส่วนต้นอันนี้เขาไว้ใส่สเต็กนะคะ หอมมาก เขานิยมปลูกผักชีฝรั่งกันด้วย ดอกกุหลาบ อันนี้มันยังไม่บานกำลังออกพุ่มแต่ว่าบริเวณริมถนนนะมันจะมีออกดอกกันแล้ว โอ้ยอันนี้ต้นอะไรเนี่ย จะต้นเดียวกันนะ เกือบคล้ายๆกับดอกที่มีอันเนี้ย ที่สำหรับใส่สเต็กแต่ว่าไม่ใช่ อันนี้ก็คือ
ดอกกุหลาบไม่บานเลยนะ
ดอกกุหลาบมันกำลังพุ่มเนี่ยมันกำลังออกเลยเนี่ย แดงๆ รถเราเอง
มีหลายสีมาก
ตื่นตาตื่นใจกับดอกหญ้า เดี๋ยวว่างๆเราจะพากันไปปั่นจักรยาน พาไปดูดอกไม้ข้างนอก ที่มันเกิดมาธรรมชาติเหมือนกัน สุดหล่อมาแล้ว น้องชายเช่า ไปแล้วนะคะ จะไปทานข้าวแล้วค่ะ วันนี้วันเกิดคุณย่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมาบ๊ายบายใกล้ๆดอกไม้แล้วกัน นี่บ๊ายบาย คุณปู่มาแล้ว